ในที่สุด ความปรารถนาของฉันก็เป็นจริง ฉันจะอยู่กับนายตลอดไป
ทุกๆวันหลังเลิกเรียน ตอนเย็นระหว่างทางกลับบ้านจากโรงเรียน มีเด็กสาวที่มักจะหยุดและมองมาที่หน้าต่างบ้านของเด็กชายที่เธอแอบชอบ หัวใจของเธอพองโตด้วยความโหยหา หญิงสาวหยุดและจ้องมองมาที่เด็กชาย ก่อนที่เธอจะเดินออกไป
นาย ฉันกลับก่อนนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ฮ่า ยังไงซะ ฉันจะไม่ยอมเลิกจีบนาย ตราบใดที่ฉันยังมีหวัง
เด็กสาวจ้องมองรถไฟที่วิ่งผ่านไปขนานกับเส้นขอบฟ้า เธอแอบนึกในใจว่าสักวันหนึ่ง เธอกับเขาอาจจะได้นั่งรถไฟด้วยกัน
ฉันรู้สึกเหงา ฉันอยู่คนเดียว อยากมีนายอยู่ด้วยจังเลย เดี๋ยว เข้าบ้านกันดีกว่า
ด้วยความเหงาที่เธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในห้อง เด็กสาวเริ่มสงสัยว่า ถ้าหากถึงวันพรุ่งนี้ เด็กผู้ชายคนนั้นจะหันมาสนใจเธอบ้างหรือเปล่านะ วันอังคาร วันนี้เด็กสาวได้ตัดสินใจเคาะที่หน้าต่างบ้านของเด็กชาย แล้วเขาจะตอบกลับมายังไง แต่ยังไงเธอก็ไม่กล้ารบกวนเขาอยู่ดี หรือบางทีต้องรอให้เขาอ่านหนังสือเสร็จก่อนจะดีไหม ไม่แน่ วันพรุ่งนี้เขาอาจจะมีสอบแน่นอน
อืม เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ฉันไม่กล้ารบกวนนายเลย
ในตอนที่เด็กชายคนนั้นหันมามองเธอ บางทีทั้งสองคนอาจจะได้นั่งด้วยกันอยู่ที่ริมแม่น้ำ แต่ยังไงมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เธอได้แต่แอบมองเด็กผู้ชายอยู่ที่ไกลๆ
เอ๊ะ เสาไฟ มันมาตั้งตรงนี้เมื่อไหร่กัน มีธูปอยู่ที่พื้นเหรอ
ระหว่างทางกลับบ้าน เด็กสาวได้เจอธูป3อันอยู่ที่พื้น ยี่ห้อแปลกๆนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
แปลกจัง ว่าธูปมันตกอยู่ที่พื้นได้ไง แต่ก็ช่างมันเถอะ ขอเก็บเอาไว้ใช้ต่อก็แล้วกัน เข้าบ้านดีกว่า
เธอกลับมาและอยู่อย่างโดดเดี่ยวในห้องอีกครั้ง เด็กสาวก็นึกสงสัยอีกครั้งว่า ถ้าหากถึงวันพรุ่งนี้ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า เธออาจจะมีความกล้ามากพอที่จะไปคุยกับเด็กผู้ชายคนนั้นหรือเปล่านะ วันพุธ เด็กผู้ชายกำลังเคร่งเครียดอยู่กับการอ่านหนังสือ เด็กสาวก็ได้จ้องมองมาที่นิ้วของเด็กชายที่กำลังถูๆไถๆอยู่กับหน้ากระดาษหนังสือ ก่อนที่เธอจะเดินออกไป
ฉันกลับก่อนนะ ตลอดเวลา นายไม่เคยแม้แต่จะมองมาที่ฉันเลย นายเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับหนังสือเล่มนั้น
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ล้มเหลว ที่เธอไม่สามารถทำให้เด็กผู้ชายคนนั้นหันมามองและสนใจเธอได้เลย สายตาของเขาเอาแต่จ้องมองและจดจ่ออยู่แต่หนังสือเล่มนั้นในมือของเขา
โอ้โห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  Go to sleep.
ฮะ นี่มันอะไรกัน ไม้ขีดไฟเหรอ
ระหว่างทางเด็กสาวก็ได้เจอไม้ขีดสามแท่ง ที่กล่องนั้นมีรูปปีศาจตัวน้อย ที่กำลังทำหน้าเยาะเย้ยเธออยู่
นี่แกคิดว่าที่แกทำหน้าเยาะเย้ยความรู้สึกคนอื่นนี่แกมีความสุขงั้นเหรอ
เมื่อความเหงาและความโดดเดี่ยวกลับมาอีกครั้ง เด็กสาวรู้สึกเศร้าเกินกว่าที่จะนึกถึงวันพรุ่งนี้ วันพฤหัส วันนี้มาแปลกกว่าที่เคย เด็กสาวสัมผัสได้ถึงความหนาวที่มีหน้าต่างคอยกั้นระหว่างเขากับเธอไว้ เธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ดูแปลกๆ และเด็กสาวก็เดินออกไป อย่างไม่รีรอ
ฉันไม่น่าเสียเวลามาแอบมองนายตั้งแต่แรกเลย ถ้านายไม่สนใจฉันแล้ว สิ่งที่ฉันทำมาตลอด มันเปล่าประโยชน์ใช่ไหม
เธอได้มองรถไฟที่วิ่งผ่านไป ตามแนวเส้นขอบฟ้า เด็กสาวคิดว่าสักวันหนึ่ง เด็กชาย อาจจะจากเธอไปอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และเธอก็จะไม่มีวันได้เจอกับเขาอีก
ฉัน ไม่อยากให้วันนั้น มันเกิดขึ้นเลย วันที่ฉันกับนายไม่มีวันได้เจอกันอีก นี่มัน แท่นบูชาศาลเจ้า
มีแท่นบูชาที่มีน้อนปีศาจตัวน้อยอยู่ข้างใน ดูเหมือนว่า มันกำลังจ้องมองมาที่เธอ
โอ้โหโห ถ้าเจ้าอยากขออะไร ข้าก็ทำให้เจ้าสามารถสมหวังในสิ่งที่เจ้าขอได้ เจ้าก็จะสมหวังตลอดได้ตลอดไป โอ้โหโห
ถ้าหนูขอ แล้วสิ่งที่หนูขอมันจะเป็นจริงใช่ไหม
ข้าก็ทำให้ได้หมดนั่นแหละ confirm 1,000,000%อธิษฐานสิ
หนูขอไอโฟน100กับแลมโบคันละล้านได้ไหม
โอ้ เจ้านี่พูดเป็นเล่นไป ถ้าเจ้าขอข้า เจ้าขอมาแค่หนึ่งข้อสิ ที่เจ้าอยากได้ อยากได้มากที่สุด
เด็กสาวได้อธิษฐาน
สิ่งที่หนูอยากขอมากที่สุดในชีวิตของหนูคือ อยากให้ผู้ชายที่หนูแอบชอบคนนั้น หันมาสนใจตัวหนู ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนั้นที่เขาชอบอ่าน ถ้าหากสิ่งที่หนูขอเป็นจริง หนูอยากอยู่กับเขาตลอดไป
และเธอก็เดินต่อไปในค่ำคืนที่แสนเงียบสงบ
เสาโทริอิปรากฏขึ้นมา แสดงว่าท่านตอบรับคำขอหนูแล้วใช่ไหม โอ้ ทำไมเสาโทริอิถึงเยอะขนาดนี้ นี่บ้านของหนูกลายเป็นฮิโนกิแลนด์มาร์คแล้วใช่ไหมเนี่ย ในที่สุด ความปรารถนาของฉันก็เป็นจริง ฉันจะอยู่กับนายตลอดไป
หญิงสาวได้กลายเป็นภาพวาดที่อยู่ในหนังสือของเด็กชาย ทีนี้เด็กชายก็จะได้หันมามองเธอและสนใจเธอตลอดเวลา After School